สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญแนวชีวิตรอดจากพีระมิดที่เต็มไปด้วยกับดัก โดยที่ตัวหนังนะครับจะเปิดฉากมาที่การจลาจลที่เมืองไคโรประเทศอียิปต์นักข่าวสารคดีชื่อดังที่มีชื่อว่าซันนี่เธอกำลังรายงานข่าวเกี่ยวกับการขุดพบพีระมิด3ด้านของนักโบราณคดี มันถูกฝังอยู่ใต้พื้นทรายแห่งนี้มานานนับพันปี และอยู่ห่างจากกรุงไคโรประมาณ 250 ไมล์กลุ่มนักโบราณคดีที่นำโดยดร.ไมล์และรวมไปถึงลูกสาวของเขาที่มีชื่อว่านอร่าได้ทำการขุดพบพีระมิดเป็นคนแรก มันไม่ใช่พีระมิดที่มี4ด้าน เหมือนพีระมิดทั่วๆไป แต่เป็นพีระมิดที่มี3ด้านเท่า ซันนี่ได้เข้าไปสัมภาษณ์ดร.ไมล์เกี่ยวกับความคืบหน้าในการสำรวจ ดร.ไมล์ก็เลยอธิบายว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก ที่สถานที่แห่งนี้นั้นคือที่ตั้งของพีระมิดแห่งอาคานาเดน ซึ่งได้หายสาบสูญไปเมื่อหลายพันปีก่อน ภาพได้ตัดมาที่นอร่าลูกสาวของดร.ไมล์เธอได้ให้สัมภาษณ์กับซันนี่ว่าเธอมีความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเข้ามาช่วยการสำรวจให้ง่ายมากขึ้น ซึ่งนักโบราณคดีหลายคนไม่ยอมรับวิธีการนี้ แต่นอร่าก็พยายามอธิบายว่ามันจะช่วยย่นระยะเวลาในการสำรวจ นอร่าได้พาตัวซันนี่มาดูพิกัดที่ดาวเทียม พยายามควานหาปากทางเข้าของพีระมิด ซึ่งน่าจะอยู่ด้านบนในส่วนของยอด ซันนี่ก็เลยถามนอร่าว่าพีระมิดที่อยู่ใต้ดินแบบนี้ใครกันเป็นคนสร้าง นอร่าก็เลยบอกว่านั่นแหละหน้าที่ของเราในการจะหาคำตอบ ตกดึกคืนนั้นซาเฮีย แฟนหนุ่มวิศวกรของนอร่าก็ได้เข้ามาหาเธอ พร้อมกับช็อตตี้หุ่นยนต์นักสำรวจจากองค์การนาซา มันมีขนาดไม่ใหญ่มากและมีล้อตีนตะขาบ อีกทั้งยังติดตั้งกล้องเอาไว้เพื่อส่งสัญญาณกลับมาแบบเรียลไทม์ ซึ่งนั่นเป็นความตั้งใจของซันนี่ที่อยากจะบันทึกภาพการสำรวจเก็บเอาไว้ด้วย ในเช้าวันรุ่งขึ้นพวกคนงานได้วิ่งมาหาดร.ไมล์เพื่อบอกกับเขาว่า ตอนนี้พวกเราค้นพบทางเข้าพีระมิดแล้ว ทั้งดร.ไมล์ นอร่า ซันนี่ และรวมไปถึงตากล้องที่มีชื่อว่าฟิซซี่ ได้รีบมุ่งหน้าไปยังทางเข้าพีระมิดทันที พวกคนงานพยายามโกยเศษหินออกมาเพื่อเปิดทางเข้า ก่อนที่จะมีแก๊สพิษพวยพุ่งออกมาจากพีระมิด บรรดาคนงานที่สูดควันเข้าไป ได้ถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลทันที ทางด้านของดร.ไมล์พยายามอธิบายสาเหตุว่าแก๊สพิษพวกนี้ก็คือเอสเปอร์จิลัส ซึ่งมันคือสปอร์ของเชื้อราชนิดหนึ่งที่จะสามารถพบเจอได้ทั่วไปตามถ้ำหรือสุสานโบราณเก่าๆ ดร.ไมล์จึงสันนิษฐานเลยว่าพีระมิดแห่งนี้นั้นไม่ได้ถูกเปิดมานานมากแล้ว หลังจากนั้นดร.ไมล์ก็ได้รับการติดต่อจากหัวหน้าโครงการว่าให้ยุติการสำรวจทันที เพราะที่ด้านนอกกรุงไคโรเริ่มเกิดจลาจลร้ายแรงเกิดขึ้นแล้ว ดร.ไมล์จึงได้บอกหัวหน้าคนงานว่าพวกเราจะถอยไปตั้งหลักกันก่อน แล้วค่อยกลับมาสำรวจใหม่หลังจากที่การจลาจลจบลงแล้ว หลังจากนั้นนอร่าก็ได้เข้ามาคุยกับพ่อ ว่าเธอรู้สึกไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของดร.ไมล์ ดร.ไมล์ก็เลยบอกลูกสาวว่ามันไม่ใช่คำสั่งของพ่อแต่เป็นคำสั่งของรัฐบาล พวกเขาเกรงว่าพวกเราจะได้รับอันตรายจากการจลาจลในครั้งนี้ นอร่าก็เลยบอกพ่อว่านี่เป็นการค้นพบครั้งใหญ่ที่สุดในศตวรรษ พ่อจะมาทิ้งมันไปแบบนี้ไม่ได้ พ่อไม่อยากรู้หรอว่าข้างในพีระมิดมีอะไร นอร่าได้เสนอกับดรไมล์ว่า พวกเราไม่จำเป็นต้องลงไปสำรวจ เพราะพวกเรามีเจ้าช็อตตี้ เราจะส่งมันเข้าไปแล้วถ่ายภาพทุกอย่างกลับออกมา หนูขอเวลาสัก2 ชั่วโมง จากนั้นพวกเราค่อยอพยพกัน นอร่าพยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้พ่อเห็นด้วย จนดรไมล์อนุญาตให้นอร่าส่งเจ้าช็อตตี้ลงไปสำรวจได้ เจ้าช็อตตี้ได้ถูกส่งตัวเข้าไปในพีระมิด และได้ถ่ายให้เห็นถึงสัญลักษณ์แปลกๆมากมาย ดรไมล์อธิบายว่ามันคือสัญลักษณ์ของการฆ่าและการบูชายัญ มีคำบางคำที่หมายถึงพระเจ้า และมีอีกคำที่แตกต่างกัน ซึ่งนั่นก็คือนรก เจ้าช็อตตี้ได้เดินหน้าสำรวจไปเรื่อยๆ ทางด้านของดรไมล์ก็พยายามอธิบายตามภาพว่า นั่นคือสัญลักษณ์ของโอซิริส เทพเจ้าแห่งชีวิตหลังความตาย นอร่าพูดเสริมขึ้นมาว่า ชาวอียิปต์โบราณจะเรียกท่านว่า ฟาโรห์องค์แรกตามตำนาน แต่ในขณะที่เจ้าช็อตตี้กำลังสำรวจอยู่นั้น อยู่ๆก็มีตัวอะไรบางอย่างมาเล่นงานมัน จนทำให้สัญญาณขาดหายไป ซาเฮียก็เลยบอกทุกคนว่า เขาต้องไปเอาเจ้าช็อตตี้กลับมา ดรไมล์ก็เลยบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะภายในพีระมิดอาจจะมีแก๊สพิษหลงเหลืออยู่ ซาเฮียพยายามอธิบายว่าเจ้าช็อตตี้เป็นหุ่นมาจากองค์การนาซาถ้าเขาไม่เอามันกลับไปคืนเขาเดือดร้อนแน่ ดรไมล์ที่ไม่มีทางเลือก ก็เลยบอกกับซาเฮียว่าเขาจะนำทางให้ ทางด้านของนอร่าที่มีโอกาสสำรวจพีระมิดครั้งแรก เธอก็เลยไม่ยอมที่จะปล่อยโอกาสนี้ไป นอร่าได้บอกกับดรไมล์ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เธอจะไปด้วย เธอไม่รู้ว่าเมื่อไหร่การจลาจลจะจบลง และก็ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสกลับมาสำรวจที่นี่อีกไหม ดรไมล์ที่ได้ยินแบบนั้นจึงยอมใจอ่อน และให้ทุกคนติดตามไปด้วย แต่ในระหว่างนั้นทหารจากอียิปต์ก็ได้เข้ามาขวางพวกเขาเอาไว้ และไม่อนุญาตให้ทีมสำรวจลงไปในพีระมิด ซาเฮียที่เป็นชาวอียิปต์ได้เข้าไปเจรจากับพวกทหารว่า พวกเขามีความจำเป็นที่จะต้องลงไป พวกทหารก็เลยให้เวลาทีมสำรวจ ลงไปตามหาตัวเจ้าช็อตตี้เป็นเวลา2 ชั่วโมง จากนั้นก็ต้องรีบกลับขึ้นมาทันที โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ดรไมล์ได้จัดการตอกเสา เพื่อผูกเอ็นนำทางเอาไว้ พวกเขาจะได้ไม่หลงทาง ทุกคนได้สวมหน้ากากกันแก๊สพิษ แล้วมุ่งหน้าไปยังพีระมิด จนกระทั่งได้พบกับเจ้าช็อตตี้ ที่ถูกตัวอะไรบางอย่างทำลายจนเสียหาย ฟิซซี่ที่เป็นช่างกล้องได้พบปล่องอะไรบางอย่าง จึงได้เรียกทุกคนให้มาดู ทุกคนจึงได้ตัดสินใจปีนขึ้นไปสำรวจมัน ดรไมล์ได้บอกทุกคนว่ามันคือห้องที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม อาวุธพวกนี้จะถูกใช้ในการสังเวย นอร่าได้เรียกตัวดรไมล์มาดูอาวุธที่หัก ก่อนที่เธอจะฉายไฟ black light ให้พ่อดู ซึ่งมันก็เผยให้เห็นถึงคราบเลือดที่แห้งเกอะกรัง ดรไมล์ได้บอกกับลูกสาวว่า ลองเก็บตัวอย่างเลือดนี้เอาไปตรวจสอบดู ทันทีที่ดรไมล์เดินทางออกไป นอร่าก็ได้สังเกตเห็นว่าเส้นเอ็นที่เอวของพ่อได้ขาดออกแล้ว ซาเฮียก็เลยบอกดรไมล์ว่า คุณดึงมันจนขาดโดยที่ไม่รู้ตัว ดรไมล์ก็เลยอธิบายว่า พวกเรายังเข้ามาไม่ลึกมาก และไม่มีทางหลงทางแน่นอน ทุกคนได้ตัดสินใจลงไปจากปล่อง แล้วเดินกลับไปตามทางเดินทันที ดรไมล์ได้บอกทุกคนว่า เขาจำสัญลักษณ์โบราณพวกนี้ได้ และมันจะนำพวกเราไปสู่ทางออก ทุกคนจึงได้ตัดสินใจเดินตามดรไมล์ไปเรื่อยๆ แต่ไม่ว่าจะเดินยังไงก็ยังไม่ถึงทางออกสักทีทำให้ดรไมล์รู้สึกเอะใจว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไป นอร่าได้ทักท้วงพ่อว่า พวกเราพากันเดินวนกลับมาที่เดิม ซันนี่ก็เลยพูดเสริมว่าพวกเราหลงทางแล้ว ซาเฮียได้เดินวนมาเจอหุ่นของช็อตตี้ จึงทำให้ทุกคนมั่นใจว่า พวกเขาวนกลับมาทางเก่า แต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้ตกใจ พื้นดินที่พวกเขายืนอยู่ๆก็ถล่มลงมา จนทำให้ทุกคนตกลงไปที่ด้านล่าง ซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าที่ตลบอบอวน ในขณะที่ทุกคนกำลังตกใจอยู่นั้น อยู่ๆก็มีก้อนหินขนาดใหญ่หล่นลงมาทับขาของซาเฮียทำให้ซาเฮียกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ทุกคนพยายามช่วยกันดันหินออกไป แต่ก็ไม่สำเร็จ ทางด้านของซันนี่ก็มองเห็นปล่อง ที่น่าจะเป็นทางออกให้ทุกคนได้ เธอก็เลยอาสาขึ้นไปสำรวจดู ซันนี่ได้พบกับตัวประหลาดที่อยู่ภายในนั้น ซึ่งมันก็ได้พุ่งเข้ามาจู่โจมเธอ จนทำให้ซันนี่ตกลงไปที่ด้านล่าง ซันนี่ได้บอกทุกคนว่าที่ข้างบนมีตัวอะไรก็ไม่รู้ มันทำร้ายเธอและหัวหน้าเธอจนเป็นแผล ทางด้านของดรไมล์ที่ค้นพบสัญลักษณ์บนกำแพง เขาจึงได้บอกทุกคนว่ามีคำเตือนเขียนเอาไว้ว่าห้ามเข้ามาที่นี่ และห้ามไม่ให้บางอย่างจากที่นี่หลุดออกไป ดรไมล์ได้บอกกับทุกคนว่า เขาไม่รู้ว่าคำเตือนนี้มันหมายถึงอะไร แต่จะต้องเป็นเรื่องเลวร้ายแน่นอน ทุกคนได้พยายามตามหาทางออกกันต่อไป จนกระทั่งนอร่าได้พบกระป๋องอันใหม่ เธอได้เข้ามาบอกซาเฮียที่เป็นแฟนหนุ่ม ว่าเธอจะออกไปตามคนมาช่วยเขา นอร่าจัดการทิ้งขวานรวมไปถึงตะเกียง เอาไว้ให้กับซาเฮียเพื่อใช้มันป้องกันตัว หลังจากที่ทุกคนเดินต่อไปได้สักพัก พวกเขาก็ได้ยินเสียงที่ฟังดูคล้ายทหารอียิปต์ทุกคนจึงได้พยายามส่งเสียงเพื่อขอความช่วยเหลือ ก่อนที่พวกเขาจะได้ยินเสียงของซาเฮียกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ทั้งนอร่าและดรไมล์ได้ย้อนกลับไปเพื่อช่วยเหลือซาเฮีย และสั่งให้ซันนี่กับฟิชชี่รอคอยพวกเขาอยู่ที่นี่ แต่เมื่อทั้งสองคนกลับมา พวกเขาก็ต้องพบว่าซาเฮียได้หายตัวไปแล้ว เหลือทิ้งไว้แต่รอยเลือดที่ลากยาวเป็นทาง ดรไมล์ได้เข้ามาปลอบใจลูกสาว ก่อนที่จะพาตัวนอร่าเดินย้อนกลับไปหาซันนี่ เมื่อซันนี่ไม่ได้เห็นซาเฮียกลับมาด้วย เธอจึงรู้ได้ทันทีเลยว่ามีเรื่องไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นแล้ว ดรไมล์ได้บอกทุกคนว่า พวกเราจะต้องหาตัวทหารอียิปต์ที่มีชื่อว่าซาคิด เพราะเขาจะประจำตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับทางออก พวกเขาได้เดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งดรไมล์ได้พบกับปล่องเล็กๆ ฟิซซี่ที่เป็นตากล้องจึงอาสาเป็นคนแรก จากนั้นทุกคนก็คลานตามเข้าไป ซันนี่ที่อยู่รั้งท้ายได้บอกทุกคนว่า มีตัวอะไรก็ไม่รู้คลานตามเธอมา ทุกคนจึงรีบคลานกันอย่างสุดแรงเกิด ก่อนที่ซาคิดทหารอียิปต์จะยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือพวกเขา ซาคิดได้บอกทุกคนว่าให้ถอยห่างออกมาจากปล่อง ก่อนที่เขาจะกราดยิงเข้าไปข้างใน แต่ทว่าตัวอะไรบางอย่างที่อยู่ภายในปล่อง ก็ได้โผล่ออกมากระชากตัวซาคิดแล้วดึงเขาหายไป ดรไมล์ได้ตะโกนบอกทุกคนว่าดับไฟเดี๋ยวนี้ เขาสั่งให้ทุกคนอยู่นิ่งห้ามส่งเสียงดัง เพราะทุกอย่างสงบลงแล้ว ฟิซซี่ก็ได้เปิดไฟจากกล้องขึ้นมา เขาทักซันนี่ว่าแผลของเธอเริ่มมีอาการติดเชื้อแล้ว ทางด้านของดรไมล์ได้บอกกับทุกคนว่าที่กำแพงถูกเขียนเอาไว้ว่าคำพิพากษาครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นตำนานที่มาจากคัมภีร์มรณะ ว่ากันว่าใครก็ตามที่เสียชีวิตไปแล้ว ดวงวิญญาณทุกดวงจะถูกส่งมาที่นี่ เพื่อทำการพิพากษาบาปต่อหน้าเทพโอซิริส พวกคณะลูกขุนจะมีตาชั่งขนาดใหญ่ และมีเทพอนูบิสจะคอยนำหัวใจของมนุษย์แต่ละคน เอามาวางไว้บนตาชั่ง ถ้าหัวใจของมนุษย์คนนั้นมีความสมดุลเท่าเทียม ดวงวิญญาณของเขาก็จะถูกส่งตัวขึ้นไปบนฟ้า และได้อาศัยอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว ซันนี่ได้พูดแทรกดรไมล์ว่า ถึงเวลาออกเดินทางกันต่อแล้ว แต่ทว่าดรไมล์ก็ดันเผลอไปจับเข้ากับกลไกของพีระมิดทำให้ทรายไหลทะลักออกมาจากทุกๆด้าน ซันนี่ได้พาทุกคนรีบวิ่งหนีไป แต่ทว่าเธอก็หยุดวิ่งทันทีเมื่อได้เห็นกับดักที่อยู่ด้านหน้า ฟิซซี่ที่ไม่ทันระวังได้กระแทกตัวซันนี่จะตกลงไปในหลุมกับดักทำให้ซันนี่ถูกไม้เสียบจนทะลุร่าง ทางด้านของนอร่าก็ถูกทรายดูด ดร.ไมล์จึงพยายามช่วยชีวิตเธอเอาไว้ พวกเขาได้วิ่งตามสมทบกับฟิซซี่ที่มัวแต่ยืนอึ้งเมื่อได้เห็นว่าซันนี่กำลังถูกแมวสฟิงค์รุมกัด ดร.ไมล์ที่เห็นแบบนั้น จึงจัดการโยนพลุไฟเพื่อไล่พวกมันออกไป จากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันดึงร่างของซันนี่ให้หลุดออกมาจากไม้ที่เสียบเธอ แต่ท้ายที่สุดแล้วซันนี่ก็ขาดใจตาย ในตอนนี้ดร.ไมล์นอร่าและรวมไปถึงฟิซซี่ได้พากันติดเชื้อโรคประหลาด นอร่าได้บอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งหมดหวังมันต้องมีทางออก ดร.ไมล์ก็เลยชี้ให้ทุกคนดูปล่อง ซึ่งน่าจะเป็นทางออกเดียวของพวกเขา ทั้ง3คนได้พยายามค้นหาทางออกกันอยู่สักพัก แต่ไม่ว่าจะทำยังไง พวกเขาก็จะวนกลับมาที่เดิม ดร.ไมล์ได้ชี้บอกทุกคนว่าตรงนั้นมีกับดักทราย และอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทางตัน ก่อนที่ดร.ไมล์จะชี้ให้ทุกคนดูซากของเจ้าช็อตตี้ ฟิซซี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้พยายามซ่อมแซมเจ้าช็อตตี้เพื่อส่งสัญญาณไปขอความช่วยเหลือที่ด้านนอก ในขณะเดียวกันนอร่าก็รู้สึกว่าตัวเองได้ปะทะเข้ากับลม เธอจึงบอกดร.ไมล์ว่ามีลมพัดออกมาที่ด้านหลังของรูปปั้น ดร.ไมล์ก็เลยบอกว่าถ้าซาคิดเข้ามาในห้องนี้ได้ แสดงว่ามันน่าจะมีทางออกซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ พวกเขาได้ช่วยกันหากลไกของรูปปั้น ก่อนที่กลไกของรูปปั้นจะเริ่มทำงาน และเผยให้เห็นช่องทางเดินลับที่ซ่อนอยู่ ทั้ง3คนจึงได้ตัดสินใจเดินเข้าไป แต่ในระหว่างทางก็เต็มไปด้วยซากศพของแมวสฟิงค์ซึ่งส่งกลิ่นตลบอบอวนไปทั่ว ดร.ไมล์ได้พูดเตือนสติทุกคนว่าอะไรก็ตามที่ถูกขังอยู่ภายในนี้ มันเป็นคนฆ่าแมวสฟิงค์พวกนี้ ขอให้ทุกคนตั้งสติเอาไว้ อย่าทำอะไรเกินเลย โดยที่เขายังไม่ได้บอกหรือสั่ง ฟิซซี่ได้มองดูแขนของตัวเอง ที่ตอนนี้เชื้อโรคเริ่มลุกลาม เมื่อพวกเขาเดินต่อไปเรื่อยๆ นอร่าก็ได้พบกับซากศพของคนตาย ดร.ไมล์ก็เลยบอกว่าพวกเราไม่ใช่คนกลุ่มแรกที่เข้ามาสำรวจในพีระมิดแห่งนี้ จากบันทึกที่ดร.ไมล์พบได้เขียนระบุเอาไว้ว่า พวกเขาคือคณะเดินทางฟรีเมสันที่ได้เข้ามาสำรวจในพีระมิดแห่งนี้ ก่อนที่พวกเขาจะหลงทางและหาทางออกไม่ได้ ฟิซซี่ก็เลยบอกว่าพวกเขาอาจจะเข้ามาสำรวจจากอีกทาง ซึ่งเป็นคนละทางกับพวกเรา ซึ่งนั่นก็อาจจะหมายถึงทางออกอีกทาง แต่แล้วจู่ๆก็มีสัตว์ประหลาดโผล่ออกมาที่ด้านหลังของดร.ไมล์มันได้จัดการควักหัวใจของเขาออกมา ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของนอร่า ฟิซซี่ที่เห็นแบบนั้นจึงรีบพาตัวนอร่าวิ่งหนีกลับเข้าไปที่ทางเดิม แต่ทว่าช่องทางก็ได้ถูกปิดไปแล้ว ฟิซซี่ได้บอกกับนอร่าว่าเขาจะย้อนกลับไปที่ห้องฝังศพเพื่อบันทึกภาพตัวประหลาดเอาไว้ ทุกคนควรได้รู้ว่าใครฆ่าพวกเรา และคนที่มาเจอกล้องเขาจะได้ระวังตัว นอร่าก็เลยบอกฟิซซี่ว่าไปก็ตายเปล่า แต่ฟิซซี่ก็ไม่ยอมฟัง เขาจัดการเปิดโหมดกลางคืนของกล้อง แล้วเดินย้อนกลับไปที่ห้อง ฟิซซี่ได้มองเห็นศพของดร.ไมล์ถูกจับไปมัดเอาไว้ ส่วนตัวประหลาดก็เอาหัวใจของเขาไปชั่ง ก่อนที่มันจะกัดกินหัวใจของดร.ไมล์โดยมีฟิซซี่ที่บันทึกภาพเหตุการณ์ทุกอย่างเอาไว้แล้ว หลังจากที่ฟิซซี่ได้คลิปที่ต้องการแล้ว เขาก็ค่อยๆถอยออกมาจากห้อง จากนั้นฟิซซี่ก็เอาคลิปมาเปิดให้นอร่าดู เขาถามกับนอร่าว่ามันคือตัวอะไร นอร่าก็เลยบอกว่ามันคืออนูบิส มันคือทาสผู้ภักดีของเทพเจ้าโอซิริส ชาวอียิปต์โบราณจะเรียกมันว่าเทพเจ้าแห่งความตาย มันมีรูปร่างคล้ายคนและมีหัวเป็นหมาใน มันคือสัตว์เดรัจฉานที่มีความต่ำช้า และโหดเหี้ยมมากๆ มันเอาหัวใจพ่อของเธอไปชั่ง ก็เพื่อเช็คดูน้ำหนักของวิญญาณ ซึ่งถ้าพ่อของเธอมีหัวใจที่ไม่บริสุทธิ์ เขาก็จะถูกอนูบิสกัดกินวิญญาณเข้าไป หลังจากนั้นนอร่าก็พูดขึ้นมาว่า พวกเราต้องย้อนกลับไปเพราะทางออกอยู่ที่นั่น ฟิชชี่ได้มองเห็นศพทหารที่นอนตาย จึงได้จัดการคว้าปืนทหารออกมา ก่อนที่เขาจะบอกให้นอร่าไปเอาพลุไฟมาจากดรไมล์นอร่าได้บอกพ่อของเธอว่าเธอขอโทษ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอที่ดื้อรั้นจะลงมาให้ได้ ป่านนี้ดรไมล์ก็คงจะไม่ตาย นอร่าได้มองเห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ก่อนที่เธอจะบอกกับฟิซซี่ว่ามันคือสัญลักษณ์ของเทพเจ้าโอซิริส เทพเจ้าโอซิริสเป็นคนสร้างอนูบิสขึ้นมา และเป็นคนสร้างพีระมิดแห่งนี้ เพื่อใช้มันเป็นที่ส่งวิญญาณไปสู่โลกหลังความตาย อนูบิสนั้นไม่ชอบมนุษย์ และเข่นฆ่ามนุษย์ไปเป็นจำนวนมาก มันพยายามเอาดวงวิญญาณของมนุษย์มาสังเวย เพื่อให้เทพเจ้าโอซิริสพึงพอใจ แต่ทว่าก็ยังไม่มีดวงวิญญาณสักดวง ที่จะบริสุทธิ์มากพอจนทำให้เทพโอซิริสพึงพอใจได้ แท้จริงแล้วพีระมิดแห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างเพื่อฝังศพใคร แต่มันคือคุกที่เต็มไปด้วยกับดัก เพื่อคุมขังอนุบิสที่ชั่วช้าเอาไว้ ฟิซซี่ที่ได้ยินแบบนั้น ก็เลยบอกนอร่าว่าเขาบันทึกทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว ทางที่ดีพวกเราควรจะรีบหาทางออก ก่อนที่อนูบิสจะกลับมา นอร่าที่ฉายไฟไปที่ด้านบน และมองเห็นกลุ่มดาวที่อยู่บนนั้น เธอหันมาบอกกับฟิซซี่ว่านี่คือแผนที่ของหมู่ดาว ดาวซิริอุสคือดวงดาวที่สว่างที่สุด และนั่นคือทางออกของพวกเรา พวกเขาได้สำรวจต่อไปจนกระทั่งได้พบกับเชือก ที่ทหารอียิปต์ใช้ปีนลงมา นอร่าที่ปีนขึ้นไปเป็นคนแรก โดยมีฟิชชี่ปีนตามมาติดๆ ก่อนที่ทั้งคู่จะได้ยินเสียงคำรามของอนูบิส อนูบิสได้ปีนตามทั้งสองคนขึ้นมา ฟิชชี่จึงพยายามใช้ปืนกราดยิงเข้าใส่มัน ก่อนที่อนูบิสจะกระชากตัวฟิชชี่หายไป นอร่าที่เห็นแบบนั้นจึงโยนพลุไฟเข้าใส่อนูบิส ก่อนที่เธอจะถูกอนูบิสจับตัวได้ มันจับตัวนอร่ามามัดเอาไว้ แล้วควักหัวใจของฟิซซี่เอาไปขึ้นตาชั่ง เมื่อฟิซซี่ทำให้มันผิดหวัง มันจึงได้หันกลับมาจะเล่นงานนอร่า นอร่าได้จัดการใช้มีดตัดเชือกตัวเองได้สำเร็จ เธอได้ใช้มีดฟันสวนไปที่หน้าของอนูบิส ในขณะที่นอร่ากำลังจะฉวยโอกาสหนีไป อยู่ๆแมวสฟิงค์ก็โผล่มาเล่นงานอนูบิส นอร่าจึงใช้โอกาสนั้นปีนหนีออกไปได้สำเร็จ เธอทิ้งตัวหมดแรงเพราะเชื้อที่ลุกลามไปทั่วร่างกาย ก่อนที่นอร่าจะมองเห็นเด็กคนหนึ่ง เธอจึงได้พยายามขอความช่วยเหลือจากเขา แต่ทว่าเด็กคนนั้นก็ไม่สนใจนอร่า เขาเดินมาคว้ากล้องของฟิซซี่ไป และปล่อยทิ้งนอร่าที่ติดเชื้อให้นอนตายอยู่แบบนั้น แต่ยังไม่ทันที่เด็กคนนั้นจะไปไหนไกล อยู่ๆอนุบิสก็โผล่ออกมาแล้วจัดการกับเขา ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังสยองขวัญเกรดบี แต่พอดูแล้วแต่สนุกเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โดยที่ปีศาจภายในเรื่องนี้นะครับก็คือเจ้าอนูบิสทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของเทพเจ้าโอซิริส มันพยายามตามหาหัวใจที่บริสุทธิ์ เพื่อทำให้เทพเจ้าโอซิริสพึงพอใจ จนลงมือฆ่าคนตายไปมากมาย จนกระทั่งคนในสมัยนั้นต้องสร้างพีระมิดสามด้านนี้ขึ้นมา และหลอกล่ออนูบิสให้เข้าไป มันคือเขาวงกตขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยกับดัก และถึงแม้ว่ามันจะฆ่าอนูบิสไม่ได้ อย่างน้อยมันก็ช่วยขังอนูบิสเอาไว้ ไม่ให้มันออกไปไล่ฆ่ามนุษย์อีก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Pyramid